coleus ฤาษีผสมนะคะ นี่ ปักชำได้พุ่มใหญ่ละกระถางใหญ่ สวยมากเลย แต่ว่า เออ มันก็มีใบแห้งมั่งเนาะ ใบแห้งนี้ต้องเอาออก เอามาวางตรงนี้ค่ะ หน้าบ้าน มันจะโดนแดดเยอะ เพราะว่ามันแข็งแรงละ พอมันแข็งแรงก็จะเอามาไว้หน้าบ้าน อันนี้ริบบิ้นชาลี ริบบิ้นชาลีนะคะ ถ้าอยู่ในร่มอ่ะ มันจะเขียว มี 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 อ่า กิ่งที่ยังไม่ได้ปักอยู่ในร่ม เขียวเลยค่ะ เขียวอึ่งเลย ทีนี้มันโดนแดดเยอะ มันก็จะออกเป็นชมพูเลย สวยมาก ชอบมากเลย ชมพูแล้วมี มีจุดเขียวนิดๆนะคะ นี่ ชมพูค่ะ อันนี้ แพรทอง อันนี้อีกตัวหนึ่ง อันนี้ต้นใหญ่ค่ะ ต้นสูง กระถางนี้ปัก ปักมาก่อน ปักมาก่อนกระถางนี้นะคะ ปักก่อนนานเหมือนกัน โอ้ยมดเยอะเลย จะทีไหมเนี่ย มดเยอะเลย มดเยอะเลย ต้องหาอะไรมากำจัดมดซะก่อน เดี๋ยวเราก็จะย้ายมาวางแถบนี้นะคะ จะทำเลเยท์ใหม่ ย้ายมาวางแถบนี้ เอาเอ่อตัวที่ต้องการแดดเอามาวางที่แดดนะคะ เพื่อให้สีสันมันสวยงามขึ้น อย่างตัวนี้นะคะ มันก็จะชมพูมากกว่านี้ ทีนี้มันโดนแดดไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ถ้าโดนแดดต้องดูนะคะ แต่ว่าถ้าโดนทั้งวันก็ไม่ไหว เพราะว่าเมืองไทยเป็นเมืองร้อนมากค่ะ วันนั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าเดี๋ยวถ้าเราจัดใหม่เสร็จแล้วเป็นยังไง เราก็จะพามาดูนะ